พระอรหันต์อยู่ในบ้าน พระอรหันต์คือผู้ประเสริฐ คนเราทั้งหลายพยายามค้นหาพระผู้ประเสริฐ แม้ท่านจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้า คนเรายังอุตส่าห์ดั้นด้นไปหา เพียงหวังที่จะยึดเหนี่ยวและบูชาท่าน แต่พระที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดกลับมองข้าม มองไม่เห็นเหมือนเกลือแต่กลับไปกินด่าง อันน้ำใจของพ่อแม่ที่ให้ต่อลูกมีแต่ความบริสุทธิ์ ไม่คิดหวังสิ่งตอบแทน เช่นเดียวกับพระอรหันต์ที่ให้ต่อมนุษย์ พ่อแม่จึงเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูก ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องจนเติบใหญ่ ยอมรับทุกข์เป็นเครื่องรองรับมือรับเท้าและปากของเรา ดังนั้นเราไหว้พ่อแม่ไม่ได้ อย่าไปไหว้พระ อย่าไปเที่ยวหาเลี้ยงพระให้อิ่ม ของดีๆขนไปให้พระฉันหมด ให้พ่อแม่อดอยากนี่ตกนรกกันหมด ให้อุปการะเลี้ยงดูตอบแทนพระคุณท่าน โดยเฉพาะเวลาแก่เฒ่า แม้ท่านล่วงลับไปแล้ว ยังต้องเพิ่มบุญด้วยการทำบุญอุทิศให้ท่าน ไมหังมาตาปิตูนังวะ ปาเทสุวันทามิสาทรัง ธรรมเทศนาสมเด็จโตพรหมรังษี ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย สาธุ สาธุ สาธุ